สวัสดีนักศึกษาใหม่ทุกท่าน ก่อนอื่นในนามของสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ขอแสดงความยินดีและก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เมื่อเอ่ยคำว่าสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ นักศึกษาหลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าหน่วยงานนี้คืออะไร จริงๆนะครับภารกิจหลักๆของเราก็มีอยู่ประมาณ 3 ส่วน แต่ถ้าเอ่ยคำว่าห้องสมุดนักศึกษาทุกท่านก็คงรู้จักนะท่านมาที่สำนักวิทยาบริการนะท่านก็จะมาห้องสมุดนั่นเอง แต่ห้องสมุดของเรานั้นนะครับ มีหนังสือหรือเราใช้คำว่าทรัพยากรสารสนเทศไว้สนับสนุนในเรื่องของการเรียนการสอนทั้งคณาจารย์และก็นักศึกษา อีกส่วนหนึ่งที่ซึ่งเราให้บริการด้วยก็คืองานทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ อันนี้นักศึกษาสามารถที่จะมาใช้บริการในการสืบค้นข้อมูลต่างๆ ปัจจุบันนี้นะครับทรัพยากรสารสนเทศหลายส่วนอยู่ในรูปของอิเล็กทรอนิกส์ที่เราเรียกว่า e-book e-journal ทั้งหลาย ซึ่งมหาวิทยาลัยจัดไว้นะครับโดยการเป็นสมาชิกแล้วก็จัดหาไว้ให้นักศึกษารวมทั้งได้รับการสนับสนุนจากกระทรวง เพื่อเป็นบริการแก่นักศึกษาด้วย และอีกส่วนหนึ่งคืองานทางด้านโสตทัศนูปกรณ์นะครับ เรามี ส่วนหนึ่งซึ่งให้บริการทางด้านนี้อยู่ ซ้ายมือที่เห็นนะครับก็จะเป็นอาคารหลังเก่านะเป็นอาคารหลังเก่า2ชั้น เป็นหอสมุดเก่านั่นเอง อันนี้จะรวบรวมส่วนที่เรียกว่า หนังสือพิมพ์นะครับ แล้วก็วารสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวารสารที่มาจากหน่วยงาน หรือวารสารที่ จำหน่ายทั้งหลาย ส่วนชั้น 2 ก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่า เก็บ วิทยานิพนธ์และงานวิจัย ซึ่งเป็นงานวิจัยของคณาจารย์ แล้วก็ของเจ้าหน้าที่รวมทั้งวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาระดับปริญญาโทปริญญาเอก และก็มีห้องห้องหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับหลายคนอาจจะไม่ค่อยสนใจก็คือห้องหนังสืออ้างอิงนั่นเองนะ ส่วนทางด้านขวามือของครูนะครับก็จะเป็นอาคารหลังใหม่นะ6ชั้น นะ ชั้นที่ 1 2 3 4 นี้ก็จะเป็นส่วนที่ให้บริการเกี่ยวกับทรัพยากรสารสนเทศประเภทหนังสือต่างๆนะแบ่งหมวดหมู่ไว้นะครับ ส่วนชั้นที่ 5 นั้นจะเป็นบริการที่เกี่ยวกับการสืบค้นก็จะมีคอมพิวเตอร์ประมาณ 100 เครื่องครับให้นักศึกษาได้เข้ามาใช้บริการ เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไว้รวมทั้งมีระบบของการปริ้นนักศึกษาสามารถ มาขอใช้บริการปริ้นในราคาถูกได้ทั้งสีและขาวดำนะครับ แล้วก็มีมุมหนึ่งที่ใช้สำหรับเพื่อการทำงานนะครับ นักศึกษาต้องการใช้เพื่อทำงานเอกสารต่างๆ ก็สามารถมาใช้บริการได้ แล้วก็ระบบปริ้นเนี่ยเราเป็นระบบที่สามารถเติมเงินทิ้งเอาไว้ได้เผื่อนักศึกษาฉุกเฉินนะครับก็สามารถที่จะมาใช้บริการได้ ส่วนชั้น 6 ก็จะเป็นในส่วนที่เรียกว่าสื่อโสตทัศน์ทั้งหลายนะครับ คือส่วนใหญ่ก็คือเป็นห้องสำหรับการรับชมวิดีทัศน์หรือ DVD นั่นเองนะมีทั้งที่เป็นการศึกษา สารคดี ความรู้ต่างๆ ตลอดจนเป็นภาพยนตร์สำหรับการพักผ่อน และมีห้องที่เรียกว่าห้อง mini theater ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคณาจารย์ก็จะมาใช้เพื่อในการเรียนการสอนนะครับ การเข้ามาใช้บริการนั้นนักศึกษาทุกคนก็จะมีบัตรประจำตัว และบัตรประจำตัวนี้ก็จะเป็นบัตรผ่านเข้าห้องสมุดนะครับ ซึ่งการเข้ามาใช้นั้นเมื่อนักศึกษาต้องการจะยืมนะครับสามารถยืมได้ที่เคาน์เตอร์กับเจ้าหน้าที่ หรือบริการตัวเองเรามีตู้ยืมคืนอัตโนมัตินะครับ นักศึกษาสามารถที่จะยืมที่ตู้ แล้วก็พิมพ์สลิปเพื่อเป็นหลักฐานว่ายืมเมื่อไหร่จำนวนเล่มกี่เล่มและส่งคืนเมื่อไหร่ ซึ่งเมื่อยืมแล้วนักศึกษาก็สามารถที่จะต่อการยืมได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งการต่อการยืมนั้นก็สามารถที่จะทำได้ผ่านเว็บไซต์ รวมทั้งผ่านแอปพลิเคชันของสำนักวิทยาบริการนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะจัด ข้อมูลความรู้ตรงนี้ให้กับนักศึกษาทุกคนได้รับทราบอีกทีหนึ่ง การเข้ามาใช้บริการนะครับ ปกติเราก็จะเปิด 8 โมงนะครับ ไปจนกระทั่งถึงเวลาประมาณ 16:30 น.นะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์นั้นเราก็เปิดปกติเหมือนกันนะครับ แต่ในช่วงวิกฤตโควิดนั้นนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดสำนักก็ได้พยายามที่จะช่วยเหลือและให้การสนับสนุน เพื่อที่ให้นักศึกษามีความสะดวกในการเข้าใช้บริการนั้นเราจะมีนะครับช่องทางในการสื่อสารไม่ว่าจะเป็น Line Facebook นะครับเว็บไซต์นักศึกษาสามารถที่จะเข้ามาสอบถาม หรือเข้ามาค้นคว้านะครับหาหนังสือตำราต่างๆ แล้วก็แจ้งเพื่อที่จะจอง แล้วก็นัดวันที่จะมารับหนังสือกัน อันนี้เจ้าหน้าที่ทุกคนพร้อมที่จะให้ความสะดวกแล้วก็ช่วยเหลือนักศึกษา นั้นก็ขอให้นักศึกษาไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องของการเข้ามาใช้ห้องสมุดนะตอนนี้ ตลอดระยะเวลา 3 เดือนที่ผ่านมา เราก็ใช้บริการตรงนี้บริการทั้งนักศึกษาอาจารย์นะครับ แล้วก็ถือว่า เป็นการบริการที่เราทำด้วยความเต็มใจเป็นอย่างยิ่ง ท้ายที่สุดนี้นะครับ ขอให้นักศึกษาทุกท่านที่เข้ามาใหม่เนี่ยตั้งอกตั้งใจเรียนนะครับ เพื่อความสำเร็จในวันข้างหน้า ขอให้ทุกท่านได้ประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวังไว้ทุกประการ ขอบคุณครับ